วันนี้ทุกคนอะต่อให้เข้มแข็งแค่ไหนก็ต้องการคนตบไหล่ทุกวันนี้ต่อให้เจ๋งแค่ไหนอะประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องการคนให้กำลังใจพี่ตุ๊กกี้เป็นคนหนึ่งที่ทักทายทุกคนด้วยการกอดเพราะไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไรมาเพราะไม่รู้หรอกว่าบางคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแต่ในใจบอบช้ำมาก ทุกวันนี้สังคมโซเชียลในเมืองไทยทำให้หลายๆคนอ่อนแอเพราะว่าโลกของโซเชียลมันตัดสินคนจากรูปภาพจากคลิปวิดีโอจากการเล่าต่อจากการแชร์จากการพาดหัวข่าว หลายๆอย่างชีวิตบางคนพังเพราะคำว่ากระแสโซเชียลเราอยู่กับมันให้ได้พี่ตุ๊กกี้เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยตัดสินใครแวบแรกที่เห็นเป็นคนใจเขาใจเรามากเลยเราไม่ได้อยู่ในจุดจุดนั้นเราอาจจะไม่รู้จักเหตุผลที่เขาตัดสินใจทำแบบนั้นหรอกหรือเขาไม่ได้อยู่จุดจุดเราเขาไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้ณวินาทีนั้นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วฟังความก็ต้องฟังความสองข้างพี่จะเป็นคนมองใจเขาใจเรามากเลยให้โอกาสทุกคนคำว่าโอกาสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากโอกาสบางครั้งน่ะได้มาครั้งหนึ่งอะต่อยอดให้เขาจนตายก็มีกับเรื่องบางเรื่องที่เขาเล่าว่าฟังมาแล้วตัดสินเลยเนี่ยมันโหดร้ายมากเลยแต่พี่เป็นคนที่ half half คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่เคยตัดสินใครโดยความคิดตัวเองเลยมีแต่คำว่าโอกาสแล้วก็มีแต่คำว่าไม่เป็นเขาไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะฝากถึงสังคมไทยทุกวันนี้ความสนุกบนปลายนิ้วของทุกคนนะมันอาจจะทำลายชีวิตคนคนหนึ่งไปเลยก็ได้ สิ่งที่พี่ตุ๊กกี้เป็นอยู่ในเรื่องราวของประสบการณ์คุยกับคุณหมอหรือนักจิตวิทยากูรูทุกคนที่มีความชำนาญเรื่องความเครียดสภาวะที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้แหละค่ะทำให้ทุกคนเป็นโดยไม่รู้ตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์เราสวิงสวิงหน่อยอะค่ะเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่าถอนหายใจบ่อยๆเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าคิดอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวนั่นคือคุณกำลังเป็นอันนี้พี่ตุ๊กกี้ขออนุญาตแชร์ในเรื่องราวของตัวเองผ่านมาประสบอยู่และแก้ไขได้นั่นคือหาคนไว้ใจสักคนหนึ่งเล่าสู่กันฟังบ้านคุณฝนตกไหมบ้านเราฝนตกนะบ้านคุณแดดร้อนไหมบ้านเราแดดร้อนนะตอนเช้าครั้งแรกที่เราเจอกันหาเรื่องคุยเนี่ยก็คือเป็นวิธีการหนึ่งที่รู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลายมันได้คุยให้เราได้ไม่ได้อยู่ในจมอยู่กับเรื่องเดิมๆอะไรก็ตามพี่ชอบตื่นแต่เช้าไปบริษัทคุยกับแม่บ้านคุยกับรปภคุยกับทุกคนทำงานเสร็จห้าโมงเย็นกลับบ้านห้าทุ่มเพราะคุยทุกสตูคุยตั้งแต่สตูหนึ่งถึงสตูสิบเก้าไม่แปลกใจเลยทำไมตุ๊กกี้คนรู้จักเยอะเพราะไม่มีคำว่าตุ๊กกี้ มีแต่คำว่าตุ๊กกี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วจะเลือกคุยกับใครไม่ใช่ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าการที่ไปบริษัททุกวันทุกวันไปหาสังคมการพูดคุยไปหาสังคมการระบายไปหาสังคมที่มาช่วยเอาตักน้ำออกจากอกหน่อยมันจะได้ว่างๆกลับบ้านทีนี้พี่ก็เลยกลายเป็นคนที่เวลากลับบ้านก็จะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็จะมีแต่ลั้นลาเพราะว่ามันโดนทุกคนแชร์ไปหมดแล้วพี่ตุ๊กกี้ก็เลยรู้สึกว่าการให้กำลังใจการให้โอกาสคนการให้แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้ต้องการมากและขอเป็นคนคนนั้นให้กับทุกคนเจอพี่ตุ๊กกี้ กอดกันค่ะให้กำลังใจกันทำไมเราไม่เกาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกาคนอื่น